การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ใช้คลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล นำเสนอโดย นางสาวสุพิชญา สุภาพ ชื่อผลงาน การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กประถมวัยแบบ Active Learning ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center ความเป็นมาและความสำคัญ ปัจจุบันการเรียนการสอนสำหรับเด็กประถมวัยมีความสำคัญอย่างยิ่ง การเรียนการสอนทุกรูปแบบส่งผลต่อเด็กในการเรียนรู้ และพัฒนาการด้านต่างๆของเด็ก ด้วยการเรียนการสอนประถมวัย ซึ่งรูปแบบการเรียนการสอนแต่ละรูปแบบมีจุดเน้นสำคัญของรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป การจัดการศึกษาปฐมวัยหลังจากสถานการณ์โควิด-19 ผ่อนหนักเป็นเบา พบว่าเด็กมีภาวะถดถอยในการเรียนรู้ ในปัจจุบัน เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการจัดการเรียนรู้ จัดประสบการณ์ เด็กได้มีโอกาสเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ได้มากขึ้น ผู้ปกครองมีส่วนช่วยในการทบทวนบทเรียนของบุตรหลาน ดังนั้นผู้จัดทำเล็งเห็นว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์สะดวกและง่ายต่อการเข้าถึง ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการพัฒนาการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กประถมวัยด้วยกระบวนการ Active Learning ผ่านสื่อร่วมกับสื่อเทคโนโลยี OBEC Content Center ในการจัดการเรียนการสอนเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนบ้านนาสามเกียรติประชา เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้กิจกรรม Active Learning ผู้ปกครองและครูสามารถจัดประสบการณ์ให้แก่เด็กร่วมกันได้ โดยเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมกับช่วงวัย วัตถุประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในเด็กประถมวัยของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ตามกระบวนการ Active Learning 2. เพื่อเสริมสร้างความคิดและจินตนาการ ผ่านการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center 3. เพื่อพัฒนาเด็กประถมวัยให้เป็นบุคคลที่มีความมั่นคง มีความสุขอยู่กับตัวเองและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านที่สมบูรณ์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 1 ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรประถมวัย ฉบับพุทธศักราช 2560 วิเคราะห์โครงสร้างของหลักสูตร สถานศึกษาให้ตรงกับบริบทของโรงเรียน ขั้นตอนที่ 2 ศึกษาข้อมูล งานวิจัย และทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดการจัดประสบการณ์ตามแนว Active Learning ขั้นที่ 3 ปรับประยุกต์ใช้บทเรียน แผนการจัดประสบการณ์ จัดออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ปฐมวัย โดยคำนึงถึงความสอดคล้องของหลักสูตร ขั้นที่ 4 ประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อพัฒนารูปแบบกิจกรรมให้ดีขึ้น กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. มีการกำหนดหน่วยที่จะจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในแต่ละหน่วยในแต่ละสัปดาห์ อย่างเช่น หน่วยฝน 2. สืบค้นเครื่องมือ สื่อ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center 3. ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ตามแนว Active Learning 4 ขั้น ตามโมเดล PASET SAPS ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 S เร้าความสนใจ ครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามเนื้อหาที่กำหนด โดยเตรียมสื่ออุปกรณ์ในการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้อง สร้างบรรยากาศการนำเข้าสู่บทเรียน ให้เด็กมีความตื่นเต้น ท้าทาย สร้างสถานการณ์ ปัญหาสนทนากระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจ มีความอยากรู้ อยากเรียน โดยจัดกิจกรรมเร้าความสนใจที่หลากหลาย A Action ให้ลงมือทำ ครูผู้สอนคอยดูแลอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง P Present การนำเสนอผลงาน ครูผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนสรุปความคิดรวบย่อจากการเรียนรู้เป็นชิ้นงานจากการปฏิบัติ S Summarize สารองค์ความรู้ ครูผู้สอนร่วมสนทนาและอภิปราย พูดคุยกับนักเรียนถึงองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ 4. จัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์ และสรุปประเมินผลที่ได้จากการจัดประสบการณ์ ผลการดำเนินงาน จากแนวทางการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยด้วยกระบวนการ Active Learning ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านนาสามเกียรติประชา พบว่าเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาเหมาะสมกับวัย ทักษะทางภาษาที่ดีขึ้น มีประสบการณ์สำคัญที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 บทเรียนที่ได้รับ การนำแนวทางจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยด้วยกระบวนการ Active Learning ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนของเด็กประถมวัย ก่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันทั้งเด็กประถมวัยและครู ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านมากยิ่งขึ้น ปัจจัยแห่งความสำเร็จ เด็กประถมวัยให้ความสนใจกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม ให้ความร่วมมือกับครู มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ครูปฐมวัยมีความมุ่งมั่นในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยด้วยกระบวนการ Active Learning ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center ผู้ปกครองเปิดใจยอมรับและทำความเข้าใจถึงการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เหมาะสมและมีคุณภาพเกิดประโยชน์ต่อบุตรหลาน ผู้บริหารเข้าใจและให้การส่งเสริมการใช้คลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center มาเป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การเผยแพร่ เผยแพร่ผลงานบนเพจ Facebook หรือผ่านกิจกรรมเว็บไซต์ OBEC Content Center และ YouTube การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ ได้เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมด้านการศึกษาและการพัฒนาเด็กประถมวัยผ่านเว็บไซต์สำนักงานศึกษาธิการภาค 13 ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับรางวัลการประกวดผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดเชิงรุก Active Learning ระดับประถมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขต 1